เป็นหัวยางที่ไว้ใส่กับหัวตัว Apple Pencil ทำให้แบบ Apple Pencil มันมีความหนืดนะครับ อยากรู้มากเลยเนี่ย อยากรู้มานานแล้วว่าใส่แล้วมันจะมีผลอะไรกับเวลาใช้พวกฟิล์ม ต่างๆหรือเปล่านะครับ ตัดเส้นดีมากๆ อันนี้คือแบบรู้สึกได้นะ ตัดเส้นดีครับ ดีเลยอ่ะ สวัสดีครับ ครูออมเองนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับ iPad นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Accessory ของ iPad มีของเล่นใหม่นะครับ มา 2 ชิ้น อันนี้จะเป็นของเล่นที่อยากจะ test นะเรามาทดลองนะ นี่คือยังไม่เคยแกะเลยนะ เพราะว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการใช้ฟิล์มนะ ฟิล์มกระจกกับฟิล์มกระดาษนะครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ยมันจะช่วยแก้ไขให้สามารถ แก้ไขเรื่องฟิล์มกระจกกับฟิล์มกระดาษได้หรือเปล่าเวลาเขียนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค unbox มาแล้วมีอยู่2ชิ้นนะครับ นี่ แกะนี่ นะครับ ถ้าใครดูก่อนนะเนี่ยดูคลิปก่อนนะจะพูดถึงเคสนะเคส iPad Pro iPad mini นะที่ใช้ของ Arari ตกลงมันชื่อ Arari ไม่ใช่ Arare นะครับ อันนี้จะรีวิวดูก่อน คือที่รีวิวเพราะว่าไม่เห็นมีใครรีวิวไอ้นี่เลย อันนี้มันเป็นแบบตัวที่ทำให้แบบไว้ไปสวม Apple Pencil ด้านหลัง Apple Pencil มีข้อเสียหนึ่งเวลาไหลมันจะชอบไหลเห็นไหม กลิ้งมันจะกลิ้งได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าอันนี้จะช่วยให้มันไม่ไหลเลย แล้วก็มันสามารถคีบได้นะครับ คีบได้แล้วทำให้มันดูเก๋ขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองแกะดู 300 เท่าไหร่นะ390 บาทนะครับ รวมส่ง นี่มี 2 อัน แค่นี้2อัน300นะอันละ200 2อัน200นะ เนี่ย นะเดี๋ยวจะเอามาลองมาใส่กันนะครับ จริงซื้อเพราะกิเลสล้วนๆเลยตัวนี้รู้สึกมันสวยดี นะหน้าตามานี่แล้วก็ สวม เห็นไหม เนี่ยมันจะมี อย่างเงี้ยออกมาเนี่ย มันก็จะทำให้แบบมีที่จับหรือหนีบคีบเนี่ยคีบอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ย นะครับ แค่อยากให้มันมีไอตัวยึดไว้แค่นั้นเองนะมันดูสวยดีแค่นั้นแหละทำให้ Apple Pencil มันดูมีอะไรนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลักของวันนี้นะก็คือตัวนี้ นะครับ นั่นคือ Nib Cover นะครับ นี่ เป็นหัวยางที่ไว้ใส่กับหัวตัว Apple Pencil ทำให้แบบ Apple Pencil มันมีความหนืดนะครับ อยากรู้มากเลยเนี่ยอยากรู้มานานแล้วว่าใส่แล้วมันจะมีผลอะไรกับเวลาใช้พวกฟิล์ม ต่างๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ 89 บาทไม่แพงนะได้หลายอันเลย มีหลายสีนะครับเคสเพราะว่าตัว iPad mini เนี่ยกูใช้เป็นฟิล์มกระดาษ เป็นกระจกกระดาษนะครับ เพราะมันจะได้แบบ safety ตัว iPad ด้วยนะครับ ส่วนไอตัว iPad ตัวนี้ ตัว 2018 เนี่ยใช้ฟิล์มกระจกนะแอบร้าวมุมๆด้วยร้าวนิดๆเห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวกูจะลองจากอันนี้ก่อน สีขาวก่อนนะครับ สีขาวนี่หน้าตาอย่างนี้ใส่มันก็จะประมาณนี้หนาขึ้นนิดนึง ทีนี้ เราลอง test กับตัวฟิล์มกระจกนะครับว่ามีผลไหมกับฟิล์มกระดาษไม่ค่อยมีผลหรอกนะไม่ค่อยมีผลมากหรอกฟิล์มกระจกน่าจะมีผลเยอะอ่ะเดี๋ยวเราลองไม่ใส่ก่อนนี่นะเอาไม่ใส่ก่อนตัวฟิล์มกระจกเนี่ยอย่างที่บอกนะถ้าเราใช้โปรแกรม Clip Studio ในการวาดนะครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่าแบบมันเราต้องการการสะบัด เวลาที่แบบไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะลื่นๆนะลื่นๆแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นปัญหากับโปรแกรมพวกตระกูล Procreate กับ ibis Paint เนี่ยอย่างเช่นทูออมจะวาดอะไรดี มันจะรู้สึกแบบลื่นลื่นมากเลยแบบสุดๆอ่ะเพราะว่าโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมที่ต้องแบบเนี้ยต้องมานั่งแบบค่อยๆเขียนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดจอมันลื่นมันจะรู้สึกแบบมันต้องเกร็งข้อมือเยอะมันต้องเกร็งนิ้วเยอะเวลาเงี้ยเวลาที่เราแบบเนี่ยตั้งสมาธิเส้นสั่นอะไรเห็นไหม ว่าตั้งสมาธิแบบจะวาดกลมๆ เนี่ยเส้นมันจะสั่นนะครับคัพเค้ก นี่อย่างนี้นะครับ เราจะวาดคัพเค้กอีกอันหนึ่งแต่คราวนี้เดี๋ยวครูออมจะลองวาดโดยใช้ ตัว silicone ยางเนี่ยนะครับช่วยดูนะว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่าฟิล์มกระจกนะครับ อ่ะก่อนสะบัดก่อนโอ้โห บอกเลยครับโคตรหนืดเลย <laughs> โคตรหนืดหนืดมาก แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกนะคือไม่ค่อยมีผลกับแรงกดเท่าไหร่ยังสามารถกดเนี่ยกดเบากดหนักได้เหมือนเดิมนะครับแต่หนืดขึ้นมหาศาลเลยหนืดแบบโคตรหนืดเลยนอกจากมันจะช่วยให้หนืดนะมันยังช่วยถนอมหัวของ Apple Pencil ด้วยนะ ว่าเป็นสายลงเลย โอเคเดี๋ยวคราวนี้จะถอดแล้วลองวาดสายรุ้งเหมือนเดิมนะครับ พอใส่แล้วมัน control มือได้ดีกว่า control ไม่ได้ดีกว่าเยอะเยอะมากนะครับแต่มันจะวาดเหนื่อยขึ้นพอสมควรเลย เดี๋ยวลองจดบ้างเอาไว้จดนะครับ ลองจดบ้างครูออมจะเขียนเป็นชื่อตัวเองนะ ถ้าจดไม่ใช้ดีกว่า ไม่ใช้ดีกว่า ลื่นกว่ามันเขียนปากกาลูกลื่นนะอันนี้บนฟิล์มกระดาษไอ้บนฟิล์มกระจกนะ เดี๋ยวลองวาดอะไรที่จริงจังนิดนึง นะให้มันดูจริงจังหน่อย
おはよう。学校。おはよう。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 おはよう。
学校。おはよう。
โอเค ประมาณนี้พอนะ ก็ลองลงสีด้วยไอ้หัวนี้ก็ดูแล้วเป็นไงนะอ่ะโอเค ไหนๆก็ไหนๆละเลยลองมาลองใช้กับฟิล์มกระดาษหน่อยซิว่าถ้าเกิดมันเป็นฟิล์มกระดาษอยู่แล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยไม่ค่อยต่างแฮะ ใช้แบบฟิล์มกระดาษกับฟิล์มกระจก รู้สึกไม่ต่างกันเลยนะ เผลอๆฟิล์มกระดาษลื่นกว่าด้วย แปลกจังเลย พอใช้กับฟิล์มกระดาษลื่นกว่าฟิล์มกระจกนึกว่ามันมีแรงฝืดน้อยลง เพราะว่ากับฟิล์มกระจกรู้สึกมันลื่นไปเฮ้ยมันหนืดไปมันฝืดไป ใช้ฟิล์มกระดาษมันลื่นขึ้น มันฝืดน้อยลง โอเค เรามาสรุปกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างการใช้ ตัวนี้นะครับ ก็สรุปเลยนะ ได้ผลมากกว่าที่คิดก็คือฝืดมากนะ สามารถนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากติดฟิล์มกระดาษนะครับ เพราะว่าฟิล์มกระจกอ่ะมันสวยกว่านะ แล้วก็ฟินกว่าด้วยนะ ฟิล์มกระดาษเนื้อมันทรายๆใช่ไหมเนื้อมันจะทรายๆเนี่ยครับไม่รู้มองรู้สึกได้ไหม แต่ฟิล์มกระจกเนี่ยมันสะท้อน เนี่ยสะท้อนมันจะ glossy นะ ดูสะท้อนสะท้อนนะครับ คือบางคนก็มีความรู้สึกว่าชอบฟิล์มกระจกมากกว่าฟิล์มกระดาษหรือฟิล์มใส มากกว่าฟิล์มด้านนะครับหรือฟิล์มกระจกมีผลมากกว่าฟิล์มกระดาษมหาศาลเลยนะ คือแบบความลื่นนะมันจะลื่นมากนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวหัว silicone เนี่ยสามารถลดแรงเสียดทานในการเขียนได้จริงนะจริงเลยนะกล้าบอกเลยว่าจริงนะครับ แต่ว่ามันเยอะไปหน่อยนะถ้าคุณใช้เยอะใช้กับฟิล์มกระจกนะครับ มันอาจจะเยอะไปหน่อย แต่ว่าสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมคือมันถนอมหัวปากกาด้วยนะครับถนอมหัวปากกา Apple Pencil ด้วย ก็คือมันจะทำให้แบบมันก็ยิ่งทำให้มันใช้ได้นานขึ้นอีก ตัวนี้ไม่กี่บาทเอง80 บาทได้บานเลยนะ ต่อให้ใช้จนหัวมันหายมันกุด จนมันขาดสะบั้นนะ มันก็ยังมีอีกตั้ง8-9 อันนะ มีเยอะเผลอหาถูกกว่านี้ได้อีกนะ มีแบบซื้อเป็นเซ็ตใหญ่ๆก็มีนะครับ คือว่าแบบ ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วยนะสำหรับคนที่ใช้ฟิล์มกระดาษอยู่แล้ว ก็ยังใช้ไอ้นี่ได้นะ เพิ่มความฝืดได้อีกนะบางทีฟิล์มกระดาษยังฝืดไม่พอ ข้อเสียมันก็คือมันจะต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยนะอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องถอดนะถอดเข้าถอดออกบ่อย ซื้อไว้ก็ยังดีกว่าไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันเอามาแบบช่วยแรงฝืดได้ ตัดเส้นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะกล้าบอกอย่างนี้เลยตัดเส้นง่ายขึ้นเยอะอีกนิดนึงแล้วกันไอตัวนี้นะครับตัว Grip A นะ พอใช้นะ ไอ้นี่คือไม่ได้ใช้เป็นวันนะ คือแกะรีวิวตอนนี้เลยนะ grip วางไว้บนเนี้ย work ครับ วางแบบเนี้ย work วางบนหัวเลยเวลาเขียนเนี่ยเห็นไหม จับอย่างนี้ได้นะ เนี่ยกูชอบนะชอบ ซึ่งใช้ผิดประเภทมาก <laughs> ใช้ผิดวัตถุประสงค์เลย วัตถุประสงค์ของไว้ตรงปลายนะไว้เหน็บ นี่ใช้ข้างบนเหน็บเหมือนน้องก็เหน็บได้นะ เนี่ยเหน็บได้อยู่เห็นไหมเหน็บได้ โอเคสำหรับรีวิวเท่านี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่คิดว่ามีคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยนะครับ หรือใครอยากจะให้ความรีวิวอะไรเนี่ยก็บอกได้นะครับ เกี่ยวกับพวก iPad นะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการวาดรูปนะครับ บอกได้เลยนะครับ